สวัสดีครับผมวันนี้มาสปาพระแม่กาลีกันครับ งานนี้สายหวานนะครับผมรอดูกันด้วยนะ ซึ่งสีต่างๆนะครับผมก็จะเป็น reference ที่ผมเคยทำไว้ในช่องทางลูกค้าบอกว่าอยากได้พระแม่กาลีแบบไม่ดุครับ ผมเลยส่ง reference เรื่องของสีให้ดูก่อน ว่าจะเป็นสีโทนประมาณนี้ สีดำจะเปลี่ยนเป็นสีฟ้าและสีแดงก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูครับตอบกับคอมเมนต์นี้หน่อยนะครับที่ถามเข้ามาว่าเวลาดูงานแล้วไม่เครียด ส่วนผมมีเครียดบ้างไหมจึงถ้าบอกว่าในการทำงานของเราอะไม่เครียดเลย สมองผมจะปล่อยว่างมากๆครับหาอะไรดูเพลินไป ฟังเพลินๆไปแล้วก็ทำงานไปครับ ส่วนถ้าจะให้เครียดจริงๆก็จะเป็นเรื่องของคิวงานครับผมที่ยาวครับ บวกกับช่วงนี้กำลังย้ายออฟฟิศใหม่ครับคิวงานต่างๆก็จะล่าช้าลง ส่วนตัวผมเองก็จะกดดันเรื่องของเวลาครับที่อยากจะทำให้ทันตามที่กำหนดไว้ ก็จะเครียดคูณสองครับผมเรื่องของระยะเวลาในการทำงาน ก็จะมีน้อยมากขึ้น เราก็ต้องเร่งงานมากขึ้น เพราะว่าในการทำงานแบบนี้เราต้องมีเวลากับสิ่งสิ่งนั้นจริงๆครับผมเพราะว่ากลัวผมเองเวลาทำรีบๆแล้วกลัวงานออกมาไม่สวยกลัวไม่ถูกใจลูกค้ากลัวออกมาไม่ดีก็กดดันตัวเองไปอีกครับเดี๋ยวเราไปดู before after กันนะครับผม ก่อนสปาและหลังสปาพระแม่ว่าจะเป็นแบบไหนครับ แต่ส่วนตัวชอบเครื่องประดับองค์นี้มากๆเลยครับ ส่วนใครสนใจงานสปาสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับผม ทางเพจศรีคชานันคยติมันตราครับ หรือว่าเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ผมมีลิงก์ภาษาอังกฤษสามารถกดเข้ามาได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางมีแอดภาษาอังกฤษที่หน้าโปรไฟล์ผมครับ เข้ามาบ้านเขียวผมได้เลยนะครับผม เข้ามาแล้วกดเพื่อนๆส่งรายละเอียดได้เลยนะ